สำหรับในการทำอาหารการที่เราจะรักษาเวลาให้ดีนั้น ก่อนอื่นอุปกรณ์ส่วนประกอบต่างๆ เราจะต้องพร้อมครับ อย่างเมนูแรกที่ผมจะทำในวันนี้นะครับเป็นเมนูจานข้าวสุดฮิตเลยนั่นก็คือข้าวไข่ข้นครับ ซึ่งวันนี้ผมจะทำในเวอร์ชั่นของข้าวไข่ข้นแฮมและเห็ดนะครับ แน่นอนทำแฮมกับเห็ดเราก็ต้องมีหมูแฮมนะฮะเห็ดวันนี้ที่ใช้ก็เป็นเห็ดฟางนะครับ และที่สำคัญครับ นั่นหม้อหุงข้าว หุงข้าวไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ อุ่นไว้เลย แล้วก็ ไข่สัก2ฟองแล้วกันนะฮะ นอกจากนั้นถ้าเผื่อเราอยากจะให้เขานุ่มขึ้น เราใส่นมลงไปด้วยนะครับแล้วล่ะเราก็เช็คนะครับ นอกจากนั้นพวกเครื่องปรุงรสต่างๆ เกลือพริกไทยทุกอย่างพร้อมตะหลิว กระทะนะฮะขนาดที่เราจะเลือกใช้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นอกจากนั้นก็โถผสมอะไรต่างๆนะฮะเตรียมไว้ให้พร้อมก่อนเลยนะครับ แต่ผมต้องบอกอย่างนี้ครับ ส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ควรลืมนั่นก็คือเรื่องของเครื่องอำนวยความสะดวกในการทำอาหาร เช่นเรื่องของเขียงนะฮะคุณผู้ชมลองดูนะครับบางทีถ้าเกิดผมหั่นไปหั่นมาเนี่ย เขียงมันเลื่อนได้ใช่ไหมครับ หลายๆคนแก้ไขปัญหาด้วยการที่ว่าใช้ผ้าเนี่ยฮะผ้าที่เรามีอยู่ติดครัวนะครับ ชุบน้ำแล้วก็วางลงไปนะฮะแล้วก็เอาเขียงวางทับอีกเพื่อไม่ให้เขียงเลื่อนครับ วิธีนั้นโอเคนะครับ แต่ก็ต้องดูนิดนึงเพราะว่าบางทีเขียงของเราเป็นไม้ใช่ไหมครับผ้ามีความชื้นเดี๋ยวเขียงของเราก็ขึ้นราเสียอีกแนะนำครับหาผ้ายางนะครับเป็นแผ่นรองกันลื่นนะครับเขามีขายในท้องตลาดเลยฮะอันนี้เนี่ยเราจะสามารถใช้ได้ประจำใช้กี่ครั้งก็ได้แล้วก็ไม่ต้องชุบน้ำนะครับและที่สำคัญนะครับเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยเขาก็จะมาในลักษณะที่แผ่นค่อนข้างใหญ่นะฮะถ้าเกิดสมมติเขียงเรามีหลายไซส์ผมก็ไม่ตัดนะครับก็ทิ้งไว้ให้ใหญ่ไว้ก่อนนะฮะเวลาเขียงอะไรลงไปก็วางได้คุณผู้ชมเห็นนะครับเนี่ยนะฮะให้เข็นนะครับเขียงของเราก็ยังไม่ลื่นเลย เอาละตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมเราเริ่มกันเลยครับ ทำส่วนผสมของไข่ข้นของเราก่อนนะครับเราใช้ไข่2ฟองแต่ผมยังจะไม่ตอกลงไปนะครับคุณผู้ชมในสูตรนี้เนี่ยเราเพิ่มความนุ่มของเขานะฮะด้วยการใช้นมสดเนี่ยแหละครับผมใส่ลงไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับซอสปรุงรส พริกไทยขาวเล็กน้อยครับ สาเหตุที่ยังไม่ใส่ไข่ลงไปนะครับเนื่องจากว่า เราใส่เครื่องปรุงรสก่อนเขาจะได้คนแล้วก็กระจายได้ง่ายๆเห็นไหมครับพริกไทยกระจายได้ง่ายถ้าเราใส่ของเหลวลงไปเยอะๆเนี่ยครับพริกไทยเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนๆแล้วก็จะทำให้คนได้ยากนะครับตอกไข่ลงไป2ฟอง หลังจากนั้นนะครับก็ตีหยาบๆนะครับไม่ต้องเนียนก็ได้แล้วคนก็ทิ้งไว้แล้วล่ะตอนนี้เดี๋ยวตั้งกระทะก่อนให้ร้อนดีนะครับใส่น้ำมันรำข้าวลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็หั่นหมูแฮมถ้าชอบเยอะเราก็จะใส่เยอะได้นะครับ ส่วนเห็ดก็แล้วแต่นะครับดอกใหญ่ดอกเล็กนะฮะถ้าดอกเล็กเราก็อาจจะหั่นครึ่งดอกใหญ่หน่อยเราก็อาจจะหั่นสี่นะครับ แล้วล่ะกระทะของผมพร้อมแล้วนะครับใส่ทุกอย่างเนี่ยครับลงไปผัดเลยครับ ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยครับ ส่วนประกอบทั้งสองอย่างเนี่ยครับเขาสุกค่อนข้างจะง่ายนะครับ หลังจากนั้น ก็นำกลับมาพักไว้ก่อนนะครับในขั้นตอนนี้นะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับผมจะอุ่นกระทะให้เขาร้อนนิดนึงไฟกลางนับ1ถึง5ครับ1 2 3 4 5พอเลยครับ เอาออกจากไฟแล้วนะฮะใส่ไข่ลงไปครับ กรอกให้ทั่วกระทะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่แฮมกับเห็ดของเราเนี่ยครับกลับลงไปนะฮะกระจายกระจายให้สวยงามครับความร้อนเสถียรที่มีอยู่ตรงกระทะเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ไข่เขาสุกไปเองอย่างช้าๆนะครับ ระหว่างที่เราคอยไข่ข้นของเรานะครับให้เขาสุกตามระดับที่เราอยากได้นะครับแน่นอนครับข้าวของเราก็จะต้องมีความพร้อมแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมตักข้าวใส่จานครับ ข้าวสวยงามแล้วครับไข่ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะข้าวสุกกำลังดีนะครับก่อนที่เราจะเอาลงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเราต้องมั่นใจก่อนว่าเขาไม่ติดกระทะนะครับคุณผู้ชมกระแทกเขาสัก3ครั้งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเลื่อนลงมานะครับ โอเค นะครับ ต้องค่อยๆสไลด์เลื่อนเขาลงนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็แต่งหน้าให้สวยงามนะครับด้วยผักสวยๆที่คุณผู้ชมมีอยู่ในตู้เย็นนะฮะพลใช้พาสเล่นะครับเราจะใช้ผักชีหรือจะอะไรก็ได้ครับ เอาละครับอ่ะหยุดเวลาครับเท่าไหร่ฮะ6 นาที 50 วินาทีเห็นไหมครับว่าไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำนะครับคุณผู้ชมอยากจะทำเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ที่มีจะใส่เป็นไส้กรอกจะใส่เป็นกุ้งจะใส่เป็น หมูแดงอะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราจะสร้างสรรค์และนี่ก็เป็นเมนูแรกของจานอร่อย10 นาทีที่พลนำมาฝากในวันนี้ครับ